ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณในช่วง Better Your Home วันนี้อีทพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยกับคุณประทีปภัทราวิชานะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไป บริษัท Miccell จำกัด เป็นผู้ผลิตฉนวนกันความร้อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณประทีป
สวัสดีครับ
คุณประทีปคะ อีทเห็นนะคะเนี่ยไอ้ที่มาตั้งอยู่เยอะๆอันเนี้ยค่ะมันคืออะไรมันใช่ฉนวนหรือเปล่าคะ
ครับ หน้าตาดูเหมือนฉนวนนะครับ
ค่ะ
คือโรงงานของเรา Miccell เนี่ยนะครับ นอกจากผลิตฉนวน สำหรับกันความร้อนที่เป็นโพลีเอทิลีนโฟมแล้ว
ค่ะ
เรายังผลิตตัวโฟมสำหรับ ที่ใช้ในงานกันกระแทก
ค่ะ
ในการกันกระแทก ก็ไปใช้ในพวกอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการส่งชิ้นส่วนอะไรเพื่อกันกระแทกนะครับ ในลักษณะนั้น
ค่ะแล้วคุณสมบัติของแต่ละตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณประทีป
คุณนี้ลองจับดูสิครับ เหมือนกันไหมครับ
สองตัว
ที่ตัวหนาๆสองตัวนี้นะครับ
ไม่เหมือนกันค่ะคุณประทีปอันนี้รู้สึกว่ามันจะนิ่มๆนิ่มๆกว่าแต่ว่าอันนี้มันจะหนากว่าค่ะคุณผู้ชม
นิ่มๆกว่าใช่ไหมนิ่มกว่า แข็งๆ
กดไปจะแข็งมาก
ครับ
ค่ะมันแตกต่างกันยังไงอะคะคุณประทีป
ฮะที่แตกต่างกันก็คือ ถ้าเราจับแล้วนิ่มๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าความหนาแน่น
ความหนาแน่น
น้อย ความหนาแน่นน้อยกว่า
อืม
อันนี้ความหนาแน่นจะมาก
ค่ะ
การใช้งานก็คือว่าถ้าต้องการไปใช้งานที่รองรับการกระแทกแรงๆ
ค่ะ
ก็ควรที่จะใช้ความหนาแน่นสูงๆ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ต้องการความ รองรับการกระแทกหนักๆก็ใช้ความหนาแน่นที่เบาลง
อืมค่ะ
ที่เราผลิตได้เนี่ยมีความหนาแน่นตั้งแต่ 22 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับก็1เมตรคูณ1เมตรคูณ1เมตรก็คือ1ลูกบาศก์เมตร
ค่ะ ค่ะ
หนัก 22 กิโลกรัม
ค่ะ
เบาที่สุดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สูงที่สุดของเราก็คือ 50 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืมต่อลูกบาศก์เมตรอือฮึ
นะจะเห็นความกว้างเลนส์ของมัน ความห่างของน้ำหนักเนี่ยจะสูงมากต่างกันมากเพราะในระหว่างนั้นก็จะมี
ค่ะ
35 กิโลกรัม 40 กิโลกรัม 45 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าจะเอาไปใช้งาน
ค่ะ
นะครับ
ก็แสดงว่าความหนาแน่นนี่มีผลต่อการเลือกนำไปใช้งาน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ด้วย แล้วส่วนใหญ่ไอ้ความหนาแน่นที่น้อยกว่านี้เราจะเอาไปใช้กับงานอะไรคะคุณประทีป
ถ้าความหนาแน่นน้อยๆเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วแต่ลูกค้าจะไปใช้ครับว่าต้องการไปรับแรงกดทับมากน้อยขนาดไหนต้องการความแข็งแรงของโฟม
อืม ค่ะ
ระดับไหนนะครับสองอย่างนี้
ค่ะ ส่วนใหญ่เอาไปใช้กับงาน ยก ตัวอย่างให้ได้ไหมคะ
เอาผมอธิบายถึงเรื่อง เรื่องคุณสมบัติมันนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณนิดก็จะเข้าใจว่าควรจะไปใช้งานอย่างไรนะครับเวลาเราผลิตโฟมออกมาเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องนำไปทดสอ
ค่ะ
บ แรงที่ทดสอบนั้นก็คือตัว compressive strength หรือแรงกดทับ
แรงกดทับนั่นเอง
แรงกดทับเมื่อกดทับลงไปแล้วเนี่ยมันยืดขึ้นมาเด้งขึ้นมาไหม
ค่ะ
นะครับกดทับไปนานๆแล้วเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาไหม
ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คือ ฉีกขาด ความฉีกขาดความแข็งแรงในการฉีกขาด
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอันที่สี่ก็คือแรงดึง นะครับแรงดึง
ค่ะ
เสร็จอันที่ห้าก็คือ อันที่สี่นะครับคือความยืดหยุ่น นะมันความยืดหยุ่นของมัน
ค่ะ
ทีนี้ที่คุณอีทถามว่าแล้วไปใช้งานอะไร สมมุติว่าของของคุณอีทเนี่ยไม่ได้หนักมาก
อืม
ก็จะใช้ตัวนี้
ตัวที่มีความหนาแน่นน้อยก็ได้เพียงพอแล้ว
น้อยกว่าใช่ฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าต้องชิ้นส่วนที่คุณอีทเอาไปกันกระแทกหนัก
ค่ะ
ก็ต้องใช้ความ หนาแน่นสูงๆแข็งๆผมยกตัวอย่างตอนนี้เนี่ยที่ใช้กันอยู่ตอนนี้เนี่ย เนื่องจาก เมืองไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์
ค่ะ
ในซีกโลกภาคเรียกว่าอาคเนย์ตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่งออก พวกโรงงานผลิตรถยนต์ใหญ่ๆจะต้องส่งอะไหล่ ไปให้ประเทศต่างๆรอบๆเขาจะใช้ตัวนี้ฮะตัวที่แข็งแรงมากๆเป็นตัว
ตัวที่หนาแน่นกว่า
กันกระแทกตัวอะไหล่รถยนต์ที่จะส่งไปต่างประเทศเพราะมันชิ้นส่วนเป็นเหล็กทั้งนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเอาตัวนี้ไปรองรับ
ก็จะ
ก็จะ
ไม่พอ
รับไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณประทีปคะแล้วอย่างนี้นอกจากที่เราเอาไปใช้เป็นตัวกันกระแทกแล้วเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับแบบอื่นด้วยได้หรือเปล่าคะ
คุณนี้จะเห็นอย่างมีอย่างหนาใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่สามารถเราทำได้ถึงหนาๆมากอันนี้70มิลลิเมตรนะครับ หรือ7 เซนอันนี้ 50มิลลิเมตรหรือ5เซนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ชิ้นบางๆของเราเนี่ยก็ ตัวนี้ กับตัวนี้ที่เป็นชิ้นบางของเรา
ค่ะ
ตัวบางเนี่ยประมาณ5มิลลิเมตร
ค่ะ
นะครับผมนี้ลองจับตัว5มิลลิเมตร ตอนนี้เนี่ยที่เราไปใช้กันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ในงานของ รองใต้พรม
อืมค่ะ
รองใต้พรมนะฮะจะทำให้พื้นพรมนุ่มขึ้น
ค่ะ
หรือไปรองใต้พื้นปาเก้
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยในบ้านเราเนี่ยจะมีเรียกว่าพื้นสำเร็จรูปที่เป็นไม้เป็นแผ่นๆบางๆนะครับมาปูเวลาเดินอาจจะเอียดอัดเอียดอัด
ค่ะ อ่า
ถ้าปูนี้ไปนะฮะเสียงดังเอียดอัดเอียดอัดก็จะหายไป
ก็ หายไป อืม
และทำให้เสียงที่จะลอดลงไปในพื้นชั้นล่าง
ค่ะ
ก็จะน้อยลงด้วย
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราได้รับข้อมูลมากมายเลยจากคุณประทีปนะคะก็คือตัวฉนวนไม่ได้เป็นฉนวนอย่างเดียวนะคะเราสามารถเอามาเป็นตัวกันกระแทกได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังเอามาทำเป็น ฉนวนที่อยู่ใต้พรมได้ด้วยนะคะเพื่อป้องกันเสียงค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าตัวโฟมนี้สามารถเอามาใช้สำหรับงานกันกระแทกแล้วก็งานสำหรับงานพื้นได้ด้วยนะคะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะอีทและคุณประทีปก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท มิคเซล จำกัดโทร 02 380 6960-1